บรรยากาศตอนเช้าวันนี้อยากเย็นเย็นหนาวหนาวน้อยหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูน้ำแข็งเกาะบนรถเนาะค่ะเนาะ น้ำแข็งเกาะบนรถน้อยๆเนาะค่ะ บรรยากาศท้องฟ้าแบบ สวยงามเลย ขาวสลับ ฟ้า แอบถ่ายพ่อณลิน แอบถ่ายพ่อณลินทำงาน ไปเก็บถังขยะเข้าบ้าน พ่อณลินบ่เห็นดอก แม่บ้านแอบถ่ายพ่อณลินเก็บถังขยะ บรรยากาศเริ่มดีแล้ววันนี้ น้องณลินออกไปเรียนเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้บรรยากาศครึ้มอึมครึมประมาณนี้ แต่ว่าอากาศดีค่ะ อากาศไม่ค่อยหนาวค่ะ แต่ว่าครึ้ม นะคะ ครึ้มเหมือนฝนจะตกค่ะ แต่ว่าฝน ไม่ตกนะคะ ตอนเช้าอะ อากาศอยากหนาวน้ำค้างลงหน่อยนึงค่ะ บรรยากาศ โอ้ย ดูต้นกุหลาบ เครือ กุหลาบเลื่อยของแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ เอาจดหมายดิ แต่โน้ตหนังสือพิมพ์อย่างเดียวมัน บรรยากาศครึ้ม แต่ว่าอากาศดีบ่หนาว ใกล้จะเข้าฤดูสปริงฤดูใบไม้ผลิฤดูดอกไม้ออกแล้วเนาะค่ะเนาะ อีกบ่กี่เดือนสามสี่เดือนสองสามเดือนอ่ะรอน้องณลินเลิกเรียนมาเดี๋ยวจะพาไปงานโรงเรียนของน้องณลินน้องณลินมีอ่าโชว์เล่นไวโอลินค่ะวันเนี้ย ไปโรงเรียนณลินอีกแล้วนะคะ วันนี้ณลินมีเล่นเปียโนโชว์ค่ะ Get that piano thing, darling.
Did you forget your violin, dear? That's kind of the whole point.
อ๋อไวโอลิน
It's kind of the whole point, isn't it?
<laughs> วันนี้น้องณลินมีงานโรงเรียนค่ะ
Kind of the whole point, isn't it?
เล่นไวโอลิน
Don't worry about it. Can I? I'm thirsty.
โอเค darling, mommy get for you ก่อนนะ
Go, go.
มาไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย โอเค go, darling, go.
Can I bring the balloon?
Why you want bring the balloon, darling? เจอ กันที่โรงเรียนเนาะค่ะเจอกันที่โรงเรียนณลินค่ะ
So I can put it.
Let's go. Lily,
Really?
Lily, my dear.
Um, close to the front.
สี่แยกไฟแดงสี่แยกไฟ
Not. I'm not gonna sit close to the back because that's where the cellos.
แดง New Fairfield, let's go, daddy.
Oh, okay.
คือสี่แยกไฟแดงของ
Is it in like a straight line or is it uh, a curve like the
เมือง New Fairfield เนาะค่ะเนาะไหนเลยค่ะ
chorus thing was?
Um, we just sit in chairs.
It's just just a chairs. That's better. That's easier to see. <coughs> It's a little tough to see the chorus.
New Fairfield Town, New Fairfield Town.
Oh, there's geese.
Ooh, a lot of goose. Geese, a goose.
One goose, one goose, two geese.
Geese, a good, daddy. One good, two geese. แล้วเราก็มาถึงสี่แยกอีกครั้งเนาะค่ะเนาะสี่แยกตรงนี้เป็นโรงเรียนเก่าที่น้องณลินเรียนปีที่แล้วนะคะ โรงเรียนอันนี้นี่คือเพิ่นปิดแล้วนะคะเพิ่นจะทุบแล้ว ทุบออกค่ะบ่รู้ว่ามันเก่าแล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยจะรื้อออกค่ะรื้อออกทำเป็นที่จอดรถว่าซั่นเถอะ นี่ เดี๋ยวน้องณลินก็ย้ายเข้ามาอยู่นี่ค่ะย้ายมาอยู่โรงเรียนหม้องนี้ค่ะ นี่โรงเรียนที่น้องณลินเรียนประจำก็อยู่หม้องนี้ ค่ะ
School is right there. Okay.
เนี่ย
I'm gonna try this side this time.
อ่า
Why?
นี่คือโรงเรียนที่น้องณลินมาเรียนประจำนะคะ
It might be easier.
It's like super. It's like it takes so long to walk to the school.
เดี๋ยวมาถึงแล้วเดี๋ยวพาน้องณลินเข้าไป งาน
You walk in this this side over here.
คอนเสิร์ตเลยเนาะค่ะเนาะน้องณลินจะเล่น
Oh my god, I've never seen the back of school.
ไวโอลินค่ะวันเนี้ย
You never seen this part?
Yeah.
She never
Have you?
you come there one time with daddy vote.
I have. Yeah, I've been here many times.
How?
Right here, he park right here and you go vote.
Is that Sissy over there?
Where? Oh yeah, there, Sissy.
Yeah.
There's Sissy.
There.
Um,
See.
Here's Sissy.
random.
There. คนนะ
She saw you.
ลูกสาวคน โตก็มานะคะ
It has flowers.
เห็นไหม
Okay.
Who's that for?
นั่นคือลูกสาวคนโต ลูกสาวคนโตไอซิซิ
ฮัลโหล คือมาสาแท้นึกว่าเพิ่นมาก่อนเลย Hi, April.
Daddy too slow, that's it.
Uh-huh. I thought you were here already.
I need to be here.
แม่ลูก
Better be early than late, right?
Cowboys
I want to make sure the door's open.
ไม่แวะ Let's go.
All right, hold the flower. Hold the flower.
April, look.
Are you like serious?
I got it.
So pretty.
Look at me. Smile, April. Smile.
Okay, let's go.
Thank you for the flower, Sissy. Thank you for the flower.
Gun.
Thank you for the gun, Sissy.
Bye, Sissy.
Thank you for the guns.
Bye. Hop in the car, my dear.
It's not a gun.
Oh.
Hop in.